เมนูอึ่งเปาะนะครับผมวันนี้เนาะพี่น้องเนาะก็จะเดี๋ยวเราต้มแล้วเรา
ก็จะประมาณนี้
เอามาตัดก่อนเนาะเดี๋ยวก็ค่อยมาต้มให้มันเปื่อยดีแล้วก็มาปรุงรสอีกทีหนึ่งครับผมวันนี้เชฟของเราก็คือ เชฟหนูก่อน
เหมือนเดิมจ้า
โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
พี่น้อง
เรียบร้อยครับผมเมนูอึ่งเปาะเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเด้อ เทเลย สุดยอดว่ะพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ร้อนร้อนร้อน ร้อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเอาผ้าจับ นี่เนาะ นี่ นี่ครับผม
เอาน้ำออก
น้ำเดี๋ยวมันจะเยอะไป หอมผักชีใส่ ฟึบ ฟึบนี่พี่น้อง
พริก
พริกป่น นี่เนาะ ฟึบ นี่ อึ่งเปาะของเรา หรือเมนู ต้มไส้วัวอ่อนเนาะก็คือ ไส้วัวอ่อน เรามาขอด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 ก่อนพี่น้อง ขอดแล้วเรามาก็ตัดเนาะแล้วก็มาต้มเดี๋ยวอาจารย์สุขขออนุญาตชิมก่อน นะครับผม สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะมีลวกจิ้มด้วยนะครับผม เนี่ย ชุดนี้ เราจะมีลวกจิ้ม เฟิบนี่ สุดๆ โอเคครับเดี๋ยวมารับชมรับชิมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับ โอ้ เมนูอึ่งเปาะ แซ่บๆกับจารย์สุขครับผมนี่พี่น้องโอเคครับผมไปหนูก่อนลงมือเลยครับผม โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะ มาครับผม มากินข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกันกับจารย์สุขเนาะ เมนูอึ่งเปาะ
อึ่งเปาะ ไสละอึ่ง
อึ่งเปาะ บอกเขาเอิ้นว่าอึ่งเปาะเนาะ ก็คือนำ
ไส้วัวเนาะ
ไส้วัวอ่อนเนาะ มาขอด แล้วก็ต้มเปื่อยนะครับผม กับ
แจ่วขมๆ
อันนี้แจ่วขม อันนี้ก็ต้มน้ำเพี้ย น้ำไอ้เพี้ยดีเนาะครับผม
คล้ายๆ ว่าต้มยำเนาะพี่น้อง
ไป ลงมือกันเลยครับผม
นี่พี่น้อง
เมนู โอ้
สายขมมาแล้วจ้ะ
นี่นี่นี่ เราต้มแล้วจะมาขอด ให้มันกลมๆ จังซี่นะครับผม
แซ่บพี่น้อง ขมอำลำ
อำลำเลย นี่แจ่วดี จิ้มแจ่วดี แซ่บหลาย ของเรามีลวกจิ้มด้วย
แม่น
แล้วก็ต้มแซ่บด้วย แซ่บนะพี่น้อง เนี่ย ขอด ขอดแบบนี้เนาะ จิ้มแจ่ว ข้าวเหนียวมันเป็นติ๊บ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม เมนูนี้เนาะ รับรองว่าเด็ดจริงนะครับผม นะ
ไส้หมูลองทำเลย ไส้หมูอ่อน มันจะเป็นไหม เราไม่เคยทำนะ
ไม่เคยทำ ส่วนมากก็เอาไส้วัวมาทำ เรามาขอด ขอด ขอด ครับ
กินข้าวได้หลายเด้อพี่น้อง
เจริญอาหารดี
แม่น อาหารแบบบ้านเราเนาะ
เนี่ยพี่น้อง
ขมอำลำ
พอดีอำลำ มาครับผม ใผที่อยู่บ้านใกล้บ้านไกลเนาะ มากินข้าวกับจารย์สุขนะ มื้อนี้เมนูแซ่บนะครับผม อึ่งเปาะไส้วัวนะครับผม นี่แซ่บๆ จิ้มแจ่วดี แจ่วขม
แจ่วขม
เนาะ โอ้ ลูกกลมๆ โคโลคาเล แซ่บหลาย แจ่วกำลังดีแล้ว แซ่บบ่
แซ่บ เข้าท่า อื้อหือ
เมนูนี่พูดถึงบ่ได้ทำกินโดนแล้ว นึกว่าลูกชิ้น โคโลเคเล นี่สุดแห่ง
ขอซดน้ำโกโก้
ขออนุญาตพี่น้องเนาะ แนวแซ่บๆ มันอยู่ข้างในนี่แหละครับผม เราต้องขอดไว้ ขอดไว้ บ่ให้มันไหลออกเนาะ ถ้าเราบ่ขอด เวลาต้ม ต้มมันจะไหลออกหมด ไอ้แนวแซ่บๆ ข้างในเนี่ยนะครับผม แซ่บ มันเข้าเบิดเบิดติ๊บ
เป็นจั่งใด สุดยอด
แซ่บหลาย โอเคครับผม คลิปนี้จารย์สุขกับแม่แพรวาแชนแนลก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ